สวัสดีครับพบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog ครับวันนี้อยู่บ้านแล้วก็ปลูกเลี้ยงบอนสีเหมือนเดิมครับเดี๋ยววันนี้เราจะนำต้นบอนสีขนาดเล็กเนี่ยลงกระถาง4นิ้ว นะฮะคือเราผ่าหัวบอนสีไว้เยอะมากๆเลยก็ทยอยโตทยอยงอกพอได้โตสักระยะหนึ่งเนี่ยมีรากมีใบแล้วก็จะนำลงกระถางเรื่อยๆนะฮะจริงๆหน้าหนาวเนี่ยบอนสีเนี่ยจะสวยมากเลยนะครับจริงๆแล้วหน้าหนาวเนี่ยบอนสีจะกัดสีชมพูสวยมากในหลายๆต้นอย่างท่านบางแก้วเนี่ยพอเจอหน้าหนาวเข้าไปก็จะสีชมพูสวยหรือว่าบอนสีต้นอื่นๆเพราะว่าแดดหน้าหนาวเนี่ยมันค่อนข้างโอเคแล้วก็อะไรมันอุณหภูมิอะไรต่างๆก็ทำให้บอนสีเราสวยเพียงแต่ว่าบางต้นที่ทนกับสภาพอากาศหนาวไม่ไหวก็จะพักหัวพักตัวไปหน่อยแต่เดี๋ยวก็โผล่ใบขึ้นมาสวย มาปลูกต้นบอนสีกันครับวันนี้ก็ผมนำต้นบอนสีเยอะเลยนะฮะมาจากกล่องดึงมาจากกล่องนะฮะมีตัว พญามนนะฮะมียอดมงกุฎมีหลายต้นเลย หลายต้นมากๆเนี่ยพวกนี้ทั้งลูกไม้ต่างๆที่เกิดจากการผ่าหัวด้วยนะฮะ เราก็จะเริ่มนำมาลงกระถางขนาด4นิ้ว เนี่ยอันนี้คือต้นบอนสีนะครับ เราก็จะใช้กระถางลูกฟูก4นิ้ววันนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือนะฮะ <laughs> ใช้มือเพียวๆเลยก็ใส่ใบก้ามปูลงไปในกระถางแล้วก็นำต้นบอนสีขนาด4นิ้วเนี่ยวางลงไปครับแบบนี้ วางตรงกลางๆนะฮะแล้วก็กบด้วย ใบก้ามปู ตอนนี้ก็เหลือ ประมาณสัก3ตู้นะฮะ ตอนนี้ผมก็ลดขนาด สวนบอนสีผมลงละเหลือประมาณ3ตู้อีกตู้นึงเอาไว้เก็บต้นเล็กๆแบบนี้รอจำหน่ายอีก2ตู้ก็เป็นแม่พันธุ์ นะครับก็จะทยอยลดลงไปเรื่อยๆตามกระแสบอนสีที่ลดลงแล้วก็ราคาที่ถูกลงนะครับ แล้วก็เอาเวลาที่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนี่ยก็เอาไปเที่ยวไปพักผ่อน <laughs> นะแต่เวลาว่างๆก็จะปลูกบอนสีปลูกไม้ด่างก็เป็นงานอดิเรกอยู่นะครับ จะไม่เน้นเชิงค้าขายแล้วนะฮะเพราะว่าราคามันลงมากเลยครับราคามันลงมากเลยบางต้นนี้เรารู้สึกเสียดายนะ <laughs> เสียดายแต่ก็ยังขายอยู่นะครับหลายท่านทักมาก็ ยังขายอยู่ ช่วงนี้คนที่รักต้นไม้คือมีความสุขเลยแหละเพราะได้ราคาถูก ส่วนพ่อค้าแม่ค้าก็ <laughs> อาจจะไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่เพราะราคามันลง แต่ปีที่แล้วเราก็ ราคาสูงนะคนที่ค้าขายปีที่แล้วก็ถือว่ากำไรเยอะอยู่ กระถาง4นิ้วครับแล้วก็บอนสีชิ้นบอนสีที่เราผ่านี่แหละนะฮะ ก็ทยอยลงกระถางอยู่กับบีบี้นะฮะอยู่กับบีบีโซนี่ก็ไต่ไปไต่มาอยู่เฝ้าสวน ปลูกไปเรื่อยๆครับ หลายท่านทักมาถามว่าอยากได้ต้นนี้แต่ว่ากระแสลงทำยังไงดีคือถ้าเราชอบเราซื้อได้เลยนะครับถ้าเราชอบต้นไม้ชอบอะไรเงี้ยช่วงนี้คือเป็นช่วงหน้าสะสมเลย ปลูกต้นไม้ครับผม แต่ถ้าจะลงทุนขนาดใหญ่เพื่อค้าขายอะไรเงี้ยช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะเพราะว่าราคาลงมากเลยนะ <laughs> เห็นเพื่อนๆบ่นกันในกลุ่มอยู่อย่างโวคาโนที่แพงๆตอนนี้ก็โอ้โห ลงไวมากตัวท็อปๆก็เริ่มลงนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นใบก้ามปูหมักเพียวๆนะครับ บางท่านบอกว่าแช่อันนี้ได้ไหมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้ไอ้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีประโยชน์กับพืชนะฮะ ประโยชน์กับพืชมากๆเลย อ่ะค่อยๆปลูกต้นบอนสีกันไปเรื่อยๆครับวันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ดูพยากรณ์อากาศแล้วน่าจะตกจนถึงวันที่29เลย แต่ว่าภาคเหนือก็ยังสู้กับอากาศหนาวอยู่ บีบีก็ไม่หลับไม่นอนหรอกบีบีอ่ะมานั่งเฝ้าอยู่นี่แหละ <laughs> บีบี เวลาที่ไปเที่ยวไหนไกลๆก็บางทีก็สงสารเขานะฮะก็ต้องรีบกลับมา ไปเที่ยวก็ไปได้แค่ในจังหวัดตัวเองนะ ไปเช้าเย็นกลับ มันไม่มีใครดูแลน้องหมาครับผมยกเว้นว่า คนที่บ้านเขามาดูแลให้แล้วก็โอเคไปเที่ยวไกลๆได้ อันนี้ลูกไม้นะฮะลูกไม้ก็จะสวยอยู่เป็นลูกไม้ที่สวนผมเองนะครับ ยังไม่มีชื่อลูกไม้ยังไม่ได้จดอะไร นี่ข้างหลังผมเห็นไหมเต็มไปหมดเลยประกอบด้วยบอนสีทั้งนั้นเลยเพราะว่าผมเริ่มเอาบอนสีมาเลี้ยงนอกตู้แล้ว เริ่มเอาออกมาจากตู้ครับเพื่อเคลียร์พื้นที่ว่าง ต้นไม้เราโตขึ้นทุกวันนะฮะพอโตขึ้นทุกวันเนี่ยเดี๋ยวเสน่ห์จันทร์ประกายดาวก็จะเริ่ม เปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้นอีกแล้ว <laughs> มันโตขึ้นทุกวันเลยฮะ นี่อันนี้บอนสีครับ แต่เพื่อนๆในกลุ่มเราก็ยังขายบอนสีได้เรื่อยๆนะฮะโดยเฉพาะส่วนใหญ่ๆเขาก็ มีความน่าเชื่อถือดีกรีเขาก็เยอะอยู่เขาก็ยังขายได้เรื่อยๆอยู่ ก็เราก็ยังสามารถที่จะซื้อหาสะสมได้เหมือนเดิม แบบนี้นะฮะ กิ่งก้านบอนสีเรา โอเคนะครับปลูกบอนสีกันไปเรื่อยๆฮะปลูกบอนสีกันไปเรื่อยๆตอนนี้ผมไม่ได้ผ่าแล้วนะฮะหน้าหนาวไม่ได้ผ่าหัวบอนสีเลยส่วนการดูแลก็ไม่มีอะไรแช่น้ำไว้ไม่ให้แห้งเดี๋ยวเขาก็สวยเขาก็จะไม่พักตัว นะครับเดี๋ยวปลูกบอนสีกันไปเรื่อยๆนะฮะถ้าวันไหนไม่ได้อยู่ในสวนก็จะออกไปเที่ยว มีความสุขกับต้นไม้ใบหญ้าทุกท่านนะครับวันนี้VchaiBlog พร้อมด้วยบีบีนั่งเฝ้าตลอดเลย ลาทุกท่านแล้วนะครับผมสวัสดีครับ